นี่ค่ะเอาเฟรนช์ฟรายมาเสิร์ฟนะคะ ตามจำนวนคนเลยหรือเปล่าคะลุงหนวดเยอะแยะมากมายหยิบไปได้เลยนะคะ คนละห่อละห่อละห่อนะคะ โอ้ยเพื่อนๆขอบคุณมากนะคะ วันวานมียำหมูยออีกแล้ว ขอบคุณมากเลย น้องวันวานขอบคุณนะคะ เอายำหมูยอมาเสิร์ฟนะคะมาเสิร์ฟนะคะ กินด้วยกินด้วยอยากกินอะไรหยิบได้เลยนะคะ เราเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ เดี๋ยวเอาปิ่นโตไปด้วยนะคะ ที่บ้านมีปิ่นโตนะคะ เพราะอาหารเราเหลือน้ำส้มน้ำอะไรยังได้ แต่ว่าของอะไรมันผิดกฎนะเราเอามาเขามาพูดไม่ได้ มัน ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ จุ๊บจิ๊บไม่รู้ไม่ผิดนะคะ อย่างกันนะวันวานนะยำยังได้เลยอร่อยอร่อยนะริมยิ่งริมกระด้งอะไรนะอร่อยมากเลย ยำผักคีริ้วอร่อยค่ะขอบคุณนะคะ แวะเวียนมาบ้านพี่ไก่ฟ้านะคะ ทุกๆวันนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมพี่ไก่ฟ้านะคะมูฟมาโต๊ะเดียวกันได้นะคะ รวมกันนะคะ พวกก๋วยเตี๋ยวนะคะมาทุกคนมาเป็นกำลังใจให้พี่ไก่ฟ้าขอบคุณมากเลยนะคะ ไก่ฟ้ามาหาขอบคุณมากนะคะกล้วยทอดก็มาแล้วนะคะ น้องน้องชดาชอบทานกล้วยทอดเมื่อวานนี้ออกไปซื้อกล้วยทอดตอนพี่ไก่ฟ้าไลฟ์สด วันนี้ได้เลยนะคะ ต้มยำขาหมูนะคะ น้องจุฑารัตน์บอกว่า เอาของแห้งบ้างเนาะเป็นผัดซีอิ๊วนะคะใครอยากทานผัดซีอิ๊วไปน้องจุฑารัตน์เลยค่ะโต๊ะสับปะรดของเรานะคะ ขอบคุณมากนะคะยำปลาดุกฟูจากโต๊ะพี่หนวดนะคะ ต้มเส้นก็มาอีกแล้วนะคะ น้องวันวานบอกมีต้มเส้นมีผัดมาอาหารมันย่อยเนาะ ขอเชิญเข้าห้องน้ำกันก่อนนะคะ ใครที่จะไปกับเรานะคะเราจะหมุนเที่ยวทางเหนือก่อนนะคะ เราจะไปทั่วหลุมนะคะ ทักทายลุงหนวดนะคะ สวัสดีนะคะ แล้วก็ทักทายลุงหนวดแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆรอบห้องด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะนะจุ๋ม ขนมปังหน้าหมูค่ะ ขนมปังหน้าหมูเชิญค่ะ อยู่ที่โต๊ะน้องชดานะคะ พี่อ่านนามสกุลน้องไม่ออกค่ะติดตกภาษาอังกฤษ ไม่ทราบว่าอ่านว่าอะไรคะน้องจุฑารัตน์นะคะ มาช่วยบริการพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ทุกท่านนะคะ พร้อมกับน้องวันวานชานมนะคะ ชานมไข่มุกก็ได้นะคะ มีนะคะ อยู่ที่น้องจุฑารัตน์นะคะ มาช่วยบริการพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ทุกท่านนะคะ พร้อมกับน้องวันวานชานมนะคะ ชานมไข่มุกก็ได้นะคะ มีนะคะ อยู่ที่น้องดาวไทยรัฐเพชรประเสริฐมากส่งน้องสาวมานะคะ มาอยู่เป็นเพื่อนพี่ไก่ฟ้า ตอนนี้พี่ไก่ฟ้าก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันวานบอกปังปั๊มไม่ผิดนะคะ อยู่ขอนแก่น ขอบคุณมากนะคะ อาจารย์นะคะ ที่นี่ก็จะมีหลายอาชีพนะคะ พวกเราก็หลากหลายมาจากที่หลากหลายกัน แต่ก็มารวมกันเป็นหนึ่งเดียวว่า ยังไงก็นั่งในรถก็ขอให้กินแตงโมให้ชื่นใจก่อนนะ ให้ผมได้กินสักชิ้นหนึ่งก็ยังดีก่อนขับรถไปต่อนะคะ ขอบคุณมากมาได้สักพักหนึ่งก็จะเสียงแหบเสียงแห้งแล้วก็ขอเชิญน้องรับประทานอาหารได้เลยนะคะ มาถึงเวลาของเราพอดีเลยนะคะ เราขอเชิญเพื่อนๆทุกท่านนะคะ แล้วก็แขกเหรื่อที่ อ๋อจุฑารัตน์ไม่ได้เป็นเวลาเนาะน้องบอกไม่เป็นเวลานะคะ เคยเข้าไปหลาย เคยเข้าไปหลายแซ่บนะคะ ทุกท่านนะคะ อาหารของเรานะคะ หวานคาวมีพร้อมเลยนะคะ ใครอยากจะทานอะไรน้ำท่านะคะ มีพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ กินได้ค่ะได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวหนองคายกันก่อนนะคะ บ้านคุณจันยานะคะ มีอาหารมากมายเลี้ยงพวกท่านเยอะแยะมากนะคะ ต้องใส่ถุงกลับบ้านกันแล้วนะคะ ใครอยากจะทานข้าวขาหมูนี่เลยนะคะ โต๊ะน้องเออรี่เออรี่ค่ะ ข้าวขาหมู ส่วนข้าวหน้าเป็ดแล้วก็ต้องอยู่กับน้องๆทุกคนที่นี่อยู่แหละ เพราะว่าไม่ไปไหนนะคะ ขอบคุณมาก เราก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขนาดพญาภุชงค์นะคะ เอา <laughs> เฮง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 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ทุกท่านนะคะซึ่งเข้ามารับชมพี่ไก่ฟ้าตอนนี้ก็ยังอยู่นะคะ9 ล้านดวงตานะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ มาให้กำลังใจกับ ไก่ฟ้ามหานครนะคะ from Thailand นะคะ ต้องบอกด้วย from Thailand เดี๋ยวส่งไปประเทศอื่นนะคะ ไม่เป็นอิตาลีหรืออะไรคะ อิตาลีป่ะ <coughs> หรือเปอร์โตริโก <laughs> เป็นอิตาลีเนาะใช่ไหม ได้ไหมคะ ทักทายกันนะคะกะเพรา รวมมิตรก็มานะคะ น้องเออรี่บอกนะ น้องวันวานผู้แสนดีนะคะ คุณผ่องศรีผ่องศรีพาเพลินนะคะ แล้วก็น้องอยากกินทุเรียนได้ค่ะทุเรียนนี่ต้องไปโต๊ะคุณจุ๊บจิ๊บเลยนะคะ คุณจุ๊บจิ๊บเอามาหลายสวนเลยค่ะ วันนี้นะคะ ทุเรียนเยอะแยะนะคะ เชิญรับประทานได้ด้วยนะคะนะจุ๋มมาให้กำลังใจขอบคุณนะคะนะจุ๋ม <laughs> ลุงหนวดบอกสวัสดีครับกับนะจุ๋ม สวัสดีค่ะนะคะ ทักทายกันจับมือกันไปนะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดก็มาค่ะน้องวานวานบอกมีก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วยนะคะเชิญค่ะว่าสวัสดีค่ะพี่หนวดก็ทักทายกับคุณดวงจันทร์นะคะ ขอบคุณมากนะคะ มาเป็นเพื่อนกันแล้วก็มาอยากจะทานอะไรก็พิมพ์ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ๆเขาก็จะพิมพ์อย่างที่เขาอยากทานแล้วก็จัดกลับบ้านกันนะคะวันวานแสนดีไปค่ะ ก็จะไปกันเนาะ ปีคนปีวอกก็อีกพระธาตุหนึ่งอะไรเงี้ยไปตามนั้นกันอย่าไปไหว้กันนะคะพาตะเวนไหว้กันเลยปีหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกท่าน สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่าน สวัสดีค่ะ AI สวัสดีค่ะประธานบริษัท CEO นะคะ บอกว่าเดี๋ยวนะน้องวันวานเอาแฮมเบอร์เกอร์มาเสิร์ฟนะคะขณะคนละก้อนละก้อนนะคะ นั่งอยู่ในรถนะคะ กลัวจะหิวกันนะคะไปเที่ยวเหนือกลัวจะหิวนะคะ ได้เลยค่ะมะพร้าวมาเป็นลูกเลยนะคะ เสิร์ฟด้วยนะคะ น้องเออรี่เอ้ยน้องวันวานนะคะ เอามาเป็นสวนเลยนะคะมะพร้าวน้ำหอมกลิ่นใบเตยนะคะ หอมใบได้เลยนะคะ คุณครูนะคะ อาจารย์นะคะ เชิญได้เลยนะคะอาจารย์รจนาเสาสำราญนะคะ เป็นคุณครูนะคะ ประจำอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ อ๋อจุฑารัตน์ไม่ได้เป็นเวลาเนาะน้องบอกไม่เป็นเวลานะคะเคยเข้าไปหลาย เคยเข้าไปหลายละนี่เลยไปที่โต๊ะน้องวันวานนะคะ ไม่ขาดตกบกพร่องเลยค่ะ น้องวันวานมาเต็มเลยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องกางโต๊ะเผื่อนะคะ จุ๊บจิ๊บจ้าอยากทานอะไรพิมพ์ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ นุ้ยนะคะ นุ้ยขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมเยียนเพื่อนนะคะ ขอบคุณมากเชิญเลยนะคะ อยู่ที่โต๊ะลุงหนวดนะคะ น้องชดาเชิญรับประทานกล้วยทอดได้เลยนะคะ ยังอยู่หรือเปล่าน้องชดากินกล้วยทอดได้นะคะ เชิญหยิบได้เลยนะคะ อยู่ที่โต๊ะเออรี่นะคะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ อยู่ที่โต๊ะน้องวันวานนะคะ ขอบคุณมากค่ะน้องวันวานขอบคุณมากอ๋อเดี๋ยวมานะมีคน <laughs> เห็นน้องจะไถเองไถ <laughs> ขำมากเลยนะ ตอนนั้นนะขึ้นรถไถ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ เน็ตค้างกันไหมคะของพี่ไก่ฟ้าปกติน้ำร้อนๆค่ะ ค่ะพญาผู้ชงขอบคุณมากเลยนะคะต้มไก่น้องจำรัดค่ะ ขอตัวก่อนไปได้เลยนะคะ ไปเตรียมตัวนะคะไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวน้องนะ ต่างชาติเขาจะรู้ไหมนะว่ามันเป็นอาหารนะอร่อยมากเลยยำผักคีริ้วพี่ไก่ชอบ อ๋อจุฑารัตน์ไม่ได้เป็นเวลาเนาะน้องบอกไม่เป็นเวลานะคะเคยเข้าไปหลาย เคยเข้าไปหลายร้านมาเสิร์ฟนะคะ กินด้วยกินด้วยอยากกินอะไรหยิบได้เลยนะคะ เราเป็นบุฟเฟ่นะคะ เดี๋ยวเอาปิ่นโตไปด้วยนะคะ ที่บ้านมีปิ่นโตนะคะเพราะอาหารเราเหลือทุกคนเลยนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ทุกท่านขอบคุณมากค่ะ เพื่อนๆทุกท่านขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ดอยตุงกันนะคะ ไปดอยตุงค่ะลุงหนวดบอกอ้าวเราไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ คุณจันยาบอกดอยสุเทพไหว้พระเสร็จแล้ว ลุงหนวดบอกไปดอยตุงโอ้รจนาน้องจำหลัดนะคะ น้องจำหลัดวูดคุณครูรจนาเสาสำราญน้องออกบางออนสมพงษ์นะคะ น้อง หยิบตักกันได้สะดวกสบายนะคะ อย่าไปสะดุดขาล้มนะคะ เดี๋ยวจะโหกกันหมดนะคะ ขอบคุณมากนะคะ น้ำผึ้งมะนาวก่อนค่ะขอแห้งขอบคุณค่ะ วันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยมาให้ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาเยี่ยมเยียนนะคะ คุณเออรี่เออรี่เข้ามาให้กำลังใจกับพี่ไก่ฟ้านะคะ ขอบคุณมาก รับประทานน้ำรับประทานดื่ม ดื่มน้ำรับประทานอาหารก่อนนะคะ คุณครูนะคะ แล้วก็ไหนมากเลยนะพี่ไก่เคยทำนะใส่หม้อนั้นเนี่ยสมัยก่อนทำงานโรงพยาบาลนะมีหลายที่มีหลายอาชีพ เคยทำหลายอาชีพโรงแรมบอกสาคูข้าวโพดมีนะคะ ค่ะ เชิญค่ะสาคูข้าวโพดนะคะอร่อยอร่อยราดด้วยน้ำกะทินะคะ ขอบคุณมากนะคะอร่อยอร่อยมากค่ะพี่ ต้มยำขาหมูค่ะ สวัสดีค่ะพี่บี้คุณดวงจันทร์ทักทายน้องบี้นะคะ ตรงนั้นนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ มาให้กำลังใจกันเนาะ ชอบดูจังเลยตอนถ่ายที่จะให้ เก็บสะสมคะแนนนะคะของในทุกๆวันนะคะตามหา60คะแนนของไก่ฟ้าไอ้60,000นะมาก็มานะคะยำมาม่าก็อร่อยอร่อยนะคะรสเด็ดเผ็ดจัดจ้านเลยนะคะแซ่บแซ่บนะคะอยู่ที่เต้าน้องเออรี่นะคะเชิญรับประทานกับปลาอยู่แม่ฮ่องสอนขอบคุณนะคะน้องจันยาน้องวันวานนะคะไปทางเหนือกันนะคะไปเที่ยวกันให้สนุกสนาน ว่าเราเกิดไม่ใช่ราศีเกิดหมายถึงว่าจาก หมายถึงปีขานก็จะเป็นแบบ พระธาตุนู้นพระธาตุนี้อะไรอย่างเงี้ยเราทานข้าวเที่ยงกันค่ะคุณนิดหน่อยบอกว่ามาทานกันนะคะทุกอย่างมีเยอะมากเลยนะคะข้าวเที่ยงมาพร้อมแล้วค่ะรับประทานกันทุกคนนะคะใครยังไม่ได้ทานนะคะหยิบช้อนหยิบมากเลยนะพี่ไก่เคยทำนะใส่หม้อนั้นเนี่ยสมัยก่อนทำงานโรงพยาบาลนะมีหลายที่มีหลายอาชีพเคยทำหลายอาชีพโรงแรม <laughs> ไปไหนดีเอ่ยไปค่ะไปค่ะต้องเอาไปเนาะขอนั่งแถวหน้านะคะได้เลยค่ะไปครับนะคะ ลุงหนวดก็เปิดหมวกนี้นะคะสวัสดีครับ น้องจันยาค่ะ ลุงหนวดบอกว่าจะไปลำปางค่ะท่านก็จะหิวข้าวนะคะไม่หิวหรอกเพราะกินเยอะแยะที่บ้านพี่ไก่ฟ้าแล้วนะคะบางท่านก็อาจจะติดธุระไปนู่นไปนี่ทำอะไรกันนะคะก็ให้พี่ไก่ฟ้านะคะขอบคุณมากนะคะยำขนมจีนมีนะคะอยู่ที่โต๊ะน้องจุฑารัตน์ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากน้องวันวานมี ดอยสุเทพค่ะดอยสุเทพนี่เราไปไหว้พระกันนะคะขอบคุณมากนะคะเราไปไหว้พระกันที่ดอยสุเทพก่อนนะคะแล้วเราก็จะไปขอบคุณมากเลยอาหารบ้านเรานี่ก็อร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆ